เรื่องราวของสรุปกำไรบริษัทจดทะเบียนในไตรมาสหนึ่งอย่างเป็นทางการครับคุณผู้ชมครับเพราะเรื่องนี้ออกมาจากในฝั่งของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ตลาดหลักทรัพย์ ค่ะ
คุณผู้ชมครับบริษัทจดทะเบียนนะครับปรากฏว่าส่งงบการเงินนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ประมาณสัก816 บริษัทนะครับ จากทั้งหมดนะฮะ830 บริษัทนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็พบว่าบจ.มีการรายงานกำไรสุทธินะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
จาก816 บริษัทเนี่ยมีกำไรสุทธิ646 บริษัทนะครับคุณผู้ชมครับคิดเป็น
ค่ะ
79.17% ของบจ.ที่นำส่งงบการเงินทั้งหมดภาพแบบนี้ดีขึ้นในช่วงของไตรมาสหนึ่งนะฮะซึ่งในไตรมาสหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับผลการดำเนินงานนะครับในเซ็ตนะฮะมียอดขาย
อืม ค่ะ
4.39 ล้านล้านบาทอันนี้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
4.6% ต้นทุนการผลิตปรับตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ
3.1% ค่าใช้จ่ายการขายและบริหารปรับตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ
6.8% นะครับซึ่งส่งผลให้บจ.มีกำไรจากการดำเนินงานหลักครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
4.6 แสนล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 14.2% แต่พอไปเปรียบเทียบกับกำไรสุทธิอาจจะมีการตั้งพิเศษอะไรไว้เยอะนะฮะคุณผู้ชมฮะเหลือ
อืม ค่ะ
264,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 1.7% คือเพิ่มขึ้นไม่มากแต่ถ้าเกิดเราหันกลับไปดูจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องดูพวก
ค่ะ
core profit กำไรหลักว่าเป็นอย่างไรก็
ค่ะ
14.2 นะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
คือยักษ์ใหญ่บอกคุณผู้ชมตรงๆแหละยักษ์ใหญ่เนี่ย ในบริษัทจดทะเบียนของเราเนี่ยไปโดนเรื่องของค่าเงินบาทกันเยอะ
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกำไรเขาเรียกว่ามันยังไม่ได้รับรู้อย่างเป็นทางการแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะก็อันนี้ก็ถือว่าเปรียบอนุโลมได้ซึ่งคุณแมนพงศ์นะครับเสนานรงค์เขาบอกออกมาครับว่าภาพรวมผลประกอบการดีขึ้นจากการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวนะครับส่งผลให้ธุรกิจบริการที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวมีกำไรดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
โรงแรมการบินพื้นที่เช่าค้าปลีกโทรคมนาคมนะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นนะครับส่งผลให้ผลประกอบการของธุรกิจการเงิน
ค่ะ
เติบโตด้วยนะฮะแต่อาจจะกดดันต้นทุนทางการเงินต่อธุรกิจอื่นๆนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ใน MAI ดูกันหน่อยนึงว่าเป็นอย่างไรนะฮะยอดขาย
ค่ะ หมื่น
54,000 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นอยู่ 9.2% นะครับ
ค่ะ
ต้นทุนการผลิตนะครับเมื่อต้นทุนการผลิตและก็ค่าใช้จ่ายในการขายบริหารเพิ่มขึ้น
ค่าใช้จ่าย
6.7 และ 6.4% ตามลำดับครับคุณผู้ชมครับว่ากันง่ายๆว่า MAI ยังฟื้นไม่ได้เท่าระดับของเซ็ตนะครับมีกำไรจากการดำเนินงานอยู่ที่
ค่ะ
5,259 ล้านบาทกำไรสุทธิ 4,000 กับ 607 ล้านบาทนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็น จุดที่ นำมาบอกกับคุณผู้ชมเป็นกำไรในไตรมาสหนึ่งของบริษัทจดทะเบียนโดยสรุป
ค่ะ
ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าจุดสำคัญนั่นก็คือต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าผลประกอบการส่วนใหญ่มาจากบริษัทยักษ์ใหญ่
ค่ะ
มาจากบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับส่วน mai บอกคุณผู้ชมหน่อยหนึ่งแล้วกันว่าไอ้ที่มันมีการ กำไรที่มันเพิ่มขึ้นนะครับจากการดำเนินงานเนี่ยนะฮะ 5,259 เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 40.2% นะ
ค่ะ
กำไรสุทธิ 4,607 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 76.2% นะครับคุณผู้ชมครับก็เกิดจากเรื่องของการที่บจ.บางแห่งมีผลประกอบการที่โดดเด่นจากการปรับมูลค่า
เปอร์เซ็นต์ อืม
ยุติธรรมของสินทรัพย์ทางการเงินแล้วก็สินทรัพย์ดิจิทัลนะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกกับคุณผู้ชมประมาณนี้ฮะ